สวัสดีครับผมพี่น้องพอกันอีกแล้วยามค่ำยามแลง
แว่ง
มื้อนี้ก็ต้มเครื่องในพี่น้องต้มเครื่องใน
เกียร์ เกียร์ แต่น้อยสไลด์อยู่น้อยเกียร์
เออ ประมาณบ่วงนึงนี่แหละ
จะ เฮ็ดที่เค็มๆได้มันจังบ่เปลือง
เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย อันสูตรสูตรสร้างแสวงเพิ่นว่า ต้มแบบพร้อมกันเลยกับน้ำบ่ต้องเฮือน้ำร้อนก่อนมันสิพ่อยเพิ่นว่า ประมาณยี่สิบนาทีเนาะได้กินเลยเออสิบ ยี่สิบนาทีนี่แหละ
ไว้
ลองเบิ่ง
ต้องบ่ค่อยน้ำพี่ห้ามกันเนาะ
เออถ้ามันบ่พ่อยสร้างแสวงก็สร้างแสวงเถอะมื้อนี้ เออเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ทอดไข่ ลวกปากพันแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> เออครับครับพี่น้องเอ้ยยามแลงมาแล้ว ผัวกับรถนี่สามสี่คนมื้อนี้ เอารอลุ้นกันมันได้บ่ได้ประมาณจัก ยี่สิบนาทีพอกันนี่พี่น้อง เอามาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องบัดนี้มันเป็นแล้วเอา หลังจาก อันสิบนาทีผ่านไปพี่น้อง
อยู่เลยได้สามนาทีเดี๋ยวนี้
อืม เอาจะมาก็ได้กินแล้ว
มันสิอยู่ดีเด้
อ่าเป็นจังไดล่ะ
อืม
เป็นจังได
มาแม่มาแม่แบง
เอาซิมึงดูซิมึงดูแหวงแหวงซิมึงดู
ว้ายหอนหอนหอน
เอาซิมก่อนนี่
เออมันที่คือคือทอดไข่เมื่อคืน
หอนหอน มาพี่พี่พี่
โอ้ย
เนี่ยบ่
ลืมหัวถ้วย เออ
เอ
จะ
้
เอาศีลจำศีลเหรอ
ย เป็นจังไดล่ะ
ข้าขนาด
ต้ม
อืม
ยี่สิบนาทีนึงได้นี่
ต้มต้มเตะเข้ากูได้กันอยู่
เออรายการเอา อืม
กัน
อืม
อันนี้ต้มโน่สิ้น
เออ
ต้มสิ้นเท่าแก่หน่อยเด้อ
เออ
บ่าวหน่อยริมโขง
เออ
มันไม่สำเนียงเพิ่นซื่อๆหรอก
ป่าบ่ได้ เออตอนนี้ป่าบ่ได้หาเด้
เออ
เอาเรือขึ้น
อืม
อืม
มันหาปูหาปลากินซีนบัดนี้
<laughs> คักแต่ขาเขี้ยวเนาะ
อืม เขียวเขียวบ่ค่อยไปได้ละเอาแล้ว
เลี้ยง เลี้ยงคนเลี้ยงพี่ก็สุดเขากูหรือบัว
เออสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแล้วยังนะห้าสิบแล้วคำบ่ตายก่อนนี่แต่เฮาเนาะ
อืม
อยู่
ฮะ
อยู่ร้อยสองร้อยพุ่นแหล้ว
<laughs> ไม่ยังสองร้อย
อายุ
โอ้ปวดหัว มึงอยู่เลยเด้อ
ไม่เห็นเนาะนั่งจีน
กูอยู่ร้อยห้าสิบก็พอแล้วกู
ยอ นแวงนั่งจีนเนี่ยเป็นหมื่นๆปีพุ่นอ่ะ
เออ
อันนี้เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ากูว่ามึงเด้อมันก็บางเทื่อเนาะครับหมู่คู่กันเนาะคนอยู่นำกัน
แม่นครับอ่า ขอโทษขออภัย
อืม
เบิ่งไปหั่นแหละ
เบิ่งเด้ปูมือหัวหน้าเด้มาคือตกอยู่เตียงบนห้องไร่
ตามสภาพ
เอา
เออเอาน้ำซื้อหัว
เอา
เอาอย่างนี้เนี่ยนี่
สูดน้ำเลยเนาะ
นี่นี่
เอาแหวง
เอาเอาน้ำน้ำออก
เอาเสื้อน้ำเลยเนาะ
อืม
สูดน้ำปรุงน้ำเลยมันทั้งแซ่บเนาะแหวงเนาะสูดพร้อมเลย
จักเดี๋ยว
อืมถ้า
โอ้ยกินแนวดอกบ่เปลี่ยนได้
ถ้าคอยเราสูน้ำแล้ว
เออสูดน้ำ
นี่เด็กกอกเดินเด็กก็บ่
น้ำต้ม
เออ
น้ำต้มน้ำต้ม
เออ
อันน้ำต้มกับน้ำกาเนี่ยการน้ำฮ้อนนั่นเสียบกาแฟนี่
น้ำต้มจีน น้ำต้มจีน
เออก็บอกมันหมดเนี่ย
อันนี้ต้มจีนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปขายของนะ ขายของนะ
ไปไว้ไปไว้
ขายไหมไปขายของให้เนี่ย
แหวง
จักบาทไม่รู้จักเนาะ
เอาหูจักอยู่เราหูจักหมดเลย
จักเราจัดให้
เราเมียแล้วหันบ่ทันแล้วเอ้ย
นี่ระวังไว้
ทุกอย่างยี่สิบหรือแหวงอีก
บ่ทันซ้ำ
ระวังมีดแล้ว
<laughs> เออเว้าหนัวหัวม่วนกันพี่น้องเลยหนาวได้มื้อนี้เนาะ
เออหนาวหนาวอยู่หนาวอยู่จักมันเพิ่นสิอาบน้ำบ่อาบน้ำ
<laughs> เตียก่อนจักมือก็
สองครับ
<laughs>
ทดมาสองมื้อแล้ว
เอออาบบ่คือบ่อาบ
บ่เอ๊ะ
บ่อาบสองมื้อ
<laughs> โอ้พูดอะเนาะ
อาบแล้วมื้อเช้านี่
เออบัดนี้เขาว่าฮอดวันที่ยี่สิบหกพุ่นเด้
อืม
หนาวนี่
หนาวนี่
สิอาบอีกอยู่บ่จักเทื่อเนาะ
จัก
มื้อเช้านี่อาบแล้ว
เออมื้อหือบ่แล้วเนาะ
อืม
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่
ทดไปอีกสักสองมื้อแหละ
<laughs>
เอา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 น้ำตื้มเนี่ยนี่
เออ
น้ำตื้มนี่อ่ะตื้มเนี่ยเนาะน้อยมันก็
เออเติมตัว
แห้งเลยเนาะ
อ่าอ่า
เติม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 น้ำจังว่าไฟไหม้หม้อ
อืม เอาไปยกไปยกไปสั่ง
เฮ็ดแบบมัน
เอ้ย
อืมโอ้ยลองดู
เดี๋ยวดู
เออ
ต้มจังกันนะ
น้อยเนาะ
หือ
ต้มเครื่องใน
เออ
ต้มสมปี งัว
<laughs>
น้ำจิ้ม
เออ
บี
อัน
เออ
แพ้
เออ
เอาอัน
ขมอำลำ
เฮ็ดแบบเฮ็ดเจียวแล้วก็เอาบ่เฮ็ด
เอาเอาซ้อนกันพี่น้อง ไปแล้วทางคุณ สิมึงดู เอาอีกคักสัก
อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนะพี่น้องเนาะ
มาถู
ต้มเปื่อย
อ่า
ใช้เวลาไม่ไม่โดนไม่หึงไม่นาน
ประมาณยี่สิบนาที
อืมถ้าเราไปต้มโดนมันจะ มันจะฮัดเข้าฮัดเข้ามันจะ มันจะแข็งกระเด
<laughs>
ชิ้นมันจะแข็งกระเด
เออ
ชิ้นที่เราต้มเราต้องต้มให้มัน
เออ
น้ำพอเดือดแล้วเราก็พอเลย
เออ
พอไม่พอเลยหรอกพอนครพนม
<laughs> เออ
ถ้าไปต้มไม่ถึงมันจะมันจะชิ้นมันจะฮัดมันจะแข็ง
<laughs>
พูดไทยไม่แข็งแรงก็ได้ อ่ะลองชิมดูนะพี่น้องนะ
เออเอาเอาลองมึง
อืม อันนครพนมดอกนี่บ่าวญ้อ จำแจวอัน
บี
ขมๆบีขมๆสดบนจำดอกสด
มันได้ติดเอามะฮุ่งอันน้อยอันมะฮุ่งรอดนี้ซื่อก็บ่ให้มันเปื่อยดอกอยู่คันนี้
ลองชิมมันก่อนมันสิ สิหยาบบ่หยาบ
เอาแม่เอาใส่ไป
อันแปลว่าสูตรนี้มันสิใส่ได้บ่ได้เนาะ
อ่า
อ่าลองชิมเบิ่งขยาบนี่ หยาบก็คือหยาบนั่นแหละ
<laughs> แกบ่ได้แล้วเนาะ คำมันใหญ่ไปเรียกเขาก็ต้มจักชั่วโมง
เออก็ยามนี้ก็ต้มจักหาชั่วโมงหมดแล้วอันนี้
<laughs>
ยันป่วย
เอากิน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 
อ้าวชิมมันก่อนชิมมันก่อนว่ามันสิหยาบบ่หยาบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม <laughs> เป็นจั่งใดบัดนี้เอ้า
เครื่องดาวเทียมมาเกี่ยวแม่
อืม มันก็บ่หยาบเลย
อืม
บ่หยาบพลอย
เออ
พลอยพลอยพี่น้อง ละลายในปาก ละละลายในลิ้นละมุนลิ้นละลายในปาก เดี๋ยวไปต้มหึง
อืม
สมหงมันหยาบ
ใส่สูตรนี่แหละใส่สูตรบ่าวญ้อริมโขงเนี่ย
อืม ทีมงานนี่เนาะได้การเนาะ
ครับผม
อืม
น้ำเย็นๆไปต้มน้ำเย็นๆแล้วไปข้างหม้อแล้วน้ำเดือด
อืม
เอารส
คล้ายๆแบบหัวลวกเลยเนาะ
ครับอืม
เอาเอาอีก
ตุ้ม
เอาน้ำมันนั้นก็แม่
น้ำยัง
ว้ายมันก็ต้องคู่กัน
โอ้น้ำปลานะ
<laughs>
<laughs> น้ำปลา ทางขวดผมเป็นน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ หั่น
เอามันมีแล้ว
โอ้มีเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่า
เอา
น้ำปลานะ
อืม น้ำปลานะ
น้ำปลานะ
ไม่ใช่น้ำปลาร้า
<laughs> น้ำปลาเด้
<laughs> อืม
บ่แม่นน้ำปลาแดกเด้อ
อืม
น้ำปลานะ
อืม เอา
แต่มันคือใส่สิน้ำปลาเนาะ
อืม เอา
น้ำปลาใส่
เอากิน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 โอ้ยมันเบิ่งผู้มันลุ้นมันตายห้าแล้วลุ้นนอก
อ๋อ เออสู้ไปก่อน
เออ
จิ๊บจิ๊บ
อืมเอาโอ้โห
อืม อืม
อิ่มละเสานะ นาด โอ้ยมักแต่เหตุในพันนี่
คือเก่า
อืม อยู่บ้านกินคนเดียวก็กิน เจละสองขวด
เดี๋ยวลองซิมเรื่อง
อืม
บัดนี้มันสิแซ่บคือเก่าอยู่บ่
อืม นั่นแซ่บของเก่าอีกบัดนี่
จำน้ำจิ้ม จำไม่ได้สิบ่ได้บ่ จำไม่ได้แล้วเนาะ
อืม อืมเป็นเด็กพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> จะได้
พอแล้วแม่
<laughs> จะได้ ฮะเป็นจังไดจังฮือๆโลด
อ่อน
เออ
นุ่มละมุนลิ้น
อืม เออ
<laughs> สูตรนี้ ไปใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หลายยำเกือบพุ่นแหล้วเนาะ
เอาปิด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 คลิปสวัสดมันบ่ไหวเลยยากเลยนี่ยากนำเลยนี่
โอ้คนไทยกล้องอยากๆเนาะ
โอ้โหบ่ไหวดิ
เอ้า ก็ขอ ขอยังล่ะ
บ่มีเด้ล่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อืม
ติดตามบ่าวญ้อริมโขงเนาะ
เออสมรมทีมงานเฮานี่แหละเฮ็ดพอได้ม่วนซื่อ
อืม ชมรมทีมงานพอดีม่วนซื่น
ๆไว้
กินเหล้ายามแลงร้อนแรงไปนี่แหละอืม
เออ
ตามสไตล์กินเหล้า
เอาไว้เท่านี้แหละเนาะ
ครับผมคลิปหน้าพอกันไหม
ครับสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีสบายดี
ผม
อืมสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ